สวัสดีครับ พบกับช่อง Bonsai Story เรื่องเล่าบอนไซอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนไซมะพร้าว มะพร้าวสามยอดทำบอนไซมะพร้าว แล้วก็เรามาดูกันว่ามะพร้าวบอนไซเริ่มต้นกันอย่างไรนะครับ ก่อนเราจะรับชมกันต่อไป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ มะพร้าวบอนไซนะครับก็กำเนิดในอินโดนีเซียมานานหลายปีแล้วนะครับ ด้วยที่รูปร่างรูปทรงสวยงาม แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มาก จึงกลายเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนี้ทั่วโลกเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยก็เพิ่ง เกิดขึ้นไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้ก็กลายเป็นกระแสที่กำลังนิยมมากเลยนะครับ สำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับในการสร้างบอนไซมะพร้าวเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งที่มีมะพร้าวหลายสายพันธุ์เลยนะครับ กระจายอยู่ทั่วประเทศ สำหรับบอนไซมะพร้าวต้นนี้ของผมนะครับ ก็มีความแปลกอยู่ที่ว่า ก็เป็นมะพร้าวเนี่ยสามยอด ซึ่งในธรรมชาติเองเนี่ยก็ หายากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นคน สามารถทำให้เกิด ยอดเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือว่าเกิดเป็นลำต้นเพิ่มขึ้นเนี่ยได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยมากๆ แต่สำหรับต้นนี้นะครับก็ถือว่าเกิดจากธรรมชาตินะครับ ก็3ยอด ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับสำหรับ บอนไซมะพร้าวต้นนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ ใช้วิธีการทำการ ตัดเขาเรียกว่าตัดตูดด้านหลังมันนะครับ เพื่อว่าเวลาเราปอกเปลือกเนี่ย กาบของมันเนี่ย จะ ไม่ต้องยึดติดกับส่วนอื่นๆ แล้วก็ลอกเปลือก ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลอกเปลือก ให้หมด ให้เหลือเฉพาะลูกด้านใน ในขั้นตอนของการแกะเปลือกเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรากมะพร้าวเนี่ยอาจจะขาดหรือว่าชำรุดเสียหายได้ ซึ่งก็จะทำให้มะพร้าวของเราเนี่ย มีโอกาสหรือว่าเสี่ยงที่จะตายได้นะครับมีอัตราการตายเนี่ยสูง สำหรับต้นนี้นะครับผมก็อาจจะยังไม่ทำอะไรกับมันมากนะครับก็คือว่าผมก็แค่เพียงกรีดไปสัก1สเต็ปนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะปลูกลงดิน เลี้ยงไว้ก่อนสัก 1-2 สัปดาห์ค่อยมาทำการกรีดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อว่าจะให้ มันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วเราค่อยมากรีดกันเพราะถ้ากรีดช่วงนี้เลยเนี่ยก็เสี่ยงอาจจะ ตายได้นะครับ ก็มีข้อควรระวังในการปลูกนะครับก็คือว่า เวลาบอนไซมะพร้าวเนี่ยมันเติบโตเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องหมั่นตัดเยื่อใบเลี้ยง ซึ่งมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผ้าบริเวณก้านใบนะครับส่วนนี้เราต้องกรีด ตัดออกทิ้งไปนะครับ อันนี้สำคัญก็คือว่าเพื่อบังคับไม่ให้ต้น ของบอนไซมะพร้าวเนี่ยสูงเกินไปหรือว่าใบเนี่ย ใหญ่เกินไป ผมก็เคยเห็นนะครับว่า หลายๆต้นที่เลี้ยงมาเนี่ยก็ ความสูงเนี่ยก็สูงไม่เกิน1 เมตรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ ความสวยงามอยู่ตรงนี้ครับก็คือว่าเราต้องหมั่นกรีดใบ แล้วก็จัดทรงใบให้สวยงาม เพราะว่าถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันจะทำให้ใบแล้วก็ยอดเนี่ย เสียทรงเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการกรีดเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆถ้าเพื่อนๆลงน้ำหนักมีด ที่กรีดเนี่ยหนักเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการชำรุดแล้วก็ ไม่แตกยอดหรือยอดขาดได้นะครับ ก็คือว่าส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เมื่อเติบโตแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นทางมะพร้าว ส่วนนี้แหละที่เราจะต้องกรีด แล้วเราก็ค่อยๆกรีดทีละนิดทีละนิดนะครับไม่ต้องใจร้อน แล้วก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าลงน้ำหนักมากเนี่ยอย่างที่บอก ก็จะเสียหายนะครับก็กรีดไปทีละนิดทีละนิด หรือบางทีเนี่ยสำหรับ ส่วนที่เป็นเหมือนกับคล้ายๆผ้าใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นส่วนนี้นะครับอันเนี้ยเราก็กรีดให้ขาดจากกันแล้วก็ลอกออกทิ้งไป อันเนี้ยก็คือว่ามันจะทำให้ ต้นมะพร้าวเนี่ยมันมีลำต้นที่สูงขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าจุดประสงค์ของการเลี้ยงบอนไซมะพร้าวเนี่ยเราต้องการสร้างให้โคนมันอวบ ใหญ่โต ดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่เราจะต้องกรีดส่วนที่เป็นทางมะพร้าวหรือว่าส่วนที่เป็นเหมือนกับเยื่อเป็นเหมือนกับผืนผ้าเนี่ยออกให้หมดถ้าไม่กรีดส่วนนี้เนี่ย จะทำให้ ฐานหรือว่าโคนต้นมะพร้าวเนี่ยมันก็จะเล็กแล้วก็สูงนะครับ ซึ่งก็จะไม่เป็นบอนไซมะพร้าวที่สวยงามนะครับ ในส่วนของดินปลูกนะครับผมก็ใช้ดินทั่วไปนะครับ ก็เป็นดินผสม แล้วก็ผมก็เอาส่วนของ เปลือกมะพร้าวหรือว่ากาบมะพร้าวเนี่ยมาผสมด้วยก็ รองก้นกระถางเพื่อทำให้ เกิดความชื้นเวลาเรารดน้ำเนี่ยก็สามารถมีความชื้นแล้วก็เป็นการเร่งให้รากเจริญเติบโต คือมะพร้าวก็ชอบ ดินชื้นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขัง ในครั้งแรกที่ลงดินเนี่ย ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเพื่อนๆมีนะครับก็สามารถ ใช้ B1 รดเลยก็ดีนะครับเพื่อเร่งอัตราการเจริญเติบโต ของส่วนของรากนะครับได้เร็วยิ่งขึ้น ยังไงผมจะมาอัปเดต การสร้างบอนไซมะพร้าวต้นนี้ให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ในท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ